ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบเจอครับ เอ่อช่องของ เด็กวัด ชาแนล อีกแล้วนะครับนะ ก็มื้อนี้ บ่มีกับข้าวนะครับมื้อนี้ พาลูกน้องมากินยาก่อนนะครับ พาลูกน้องมากินยาอาบน้ำนะครับตอนแรกนะครับ ก็ นะครับพ่อจะมี เวลานะครับพาเขากินยาพาเขาเล่นน้ำนะครับตอนแรกเพลินๆนะครับ ก็สำหรับสายพัฒนานะครับก็ตอนนี้ ถ้าเฮาตั้งใจนะครับพัฒนาสายพันธุ์ให้ มีความใหญ่ความงาม ความใหญ่บวกงามนะครับก็ ตอนนี้ราคาก็ไปได้เรื่อยๆนะครับนะ ขอแค่เพียงว่าคุณอย่าหยุดพัฒนาก็พอนะครับ มันไปได้เรื่อยๆนะครับนะราคาไปได้เรื่อยๆ ราคาเนื้อผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงสายเนื้อนะครับผมเลี้ยงสายประกวดนะครับ เลี้ยงสายประกวดเลี้ยงสายงามนะเลี้ยงสายงาม เลี้ยงสายงามนะครับถ้าเลี้ยงสายงามเนี่ยมันจะดูจะเบิ่งจังไดก็ สบายตานะครับนะ เบิ่งจังไดก็สบายตาเบิ่งจังไดก็บ่เบื่อนะครับนะ เพราะฉะนั้นมือใหม่ก็ มีสองอย่างนะครับมีสองอย่าง ระหว่างศึกษากับ อยากเลี้ยงแบบสายเนื้อหรือสายประกวดนะครับแต่ถ้าเลี้ยงแบบสายประกวดเนี่ยมันก็จะเพิ่มดี นะครับก็จะเบิ่งเขา พัฒนาไปเบิ่งไปประกวดเดินสายประกวดไปนะครับเนี่ยอย่างเบิ่งแม่งุ่นของผมเนี่ย นะตอนนี้ท้องปลาปังเข้าเดือนที่ห้าแล้วนะครับ นะ ท้องใหญ่แห้งนะครับนะลูกปลาปังค่าท้องเนี่ยนะครับห้าเดือนละ ท้องใหญ่มากนะครับ นี่ขนาดห้าเดือนนะครับนะ ห้าเดือนตอนนี้ ท้องใหญ่แห้งนะครับเพราะว่า อ่าปลาปังเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเบิ่งหลายๆโต แม่พันธุ์หลายๆภาคที่ไปผสมกับปลาปังมาเนี่ยเขา แม่พันธุ์เขาจะให้ อ่าลูกใหญ่มากปลาปังแปดริ้วให้ลูก ใหญ่มากนะครับปลาปังให้ลูกใหญ่มากเพราะว่าปลาปังเนี่ยเป็นสายอุทัยลอยนะครับ ตอนนี้ ลูกเขาแต่ละโตก็ มีมูลค่าระดับประเทศนะครับดังระดับประเทศหลายโตนะครับก็ ผมก็เลยมั่นใจในพันธุกรรมของปลาปังแปดริ้วก็เลย ไปจัดการฝากผสม ครับฝากผสมทับจริงกับปลาปังมานะ ก็ หวังว่า นะครับอันนี้ลูกโต ลูกโตใหญ่ของแม่งุ่นนะครับนะ ก็สรีระโดยรวมเขาค่อนข้างดีแต่ว่าจะปล่อยให้เขาได้อายุสักประมาณ สามปีถึงจะผสมนะครับนะตอนนี้ให้เขา เอ่อ ให้เขาฟูมฟักร่างกายให้สมบูรณ์เต็มร้อยประมาณสามปีถึงผมถึงจะผสมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับนะสำหรับสายพัฒนานะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปอิหยังดีๆมีความรู้ดีๆแล้วผมจะมา เผยแพร่ความรู้ให้ คนเลี้ยงได้รับรู้กันนะครับฝาก ช่องเด็กวัด ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ